ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแนะนำเตาแม่เหล็กไฟฟ้าออคิดรุ่น ไอ เอส สิบแปด บี เอส นะคะ กำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยปรับระดับได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเหมาะสำหรับร้านชาบูสุกี้ที่มีที่นั่ง สี่ถึงหก ท่านนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะเปิดร้านชาบูสุกี้นะคะ หรือว่าอยากทำสุกี้ง่ายๆกันเองที่บ้านนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ไอ เอส สิบแปด บี เอส ค่ะ ค่ะ นี่นะคะขั้นตอนการทำงานนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือเรากดที่ปุ่ม on เลยค่ะ ไฟก็จะขึ้นอยู่ที่ตรงเดือดมากนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นกำลังสามระดับนะคะ ก็จะเลื่อนไปที่เดือดนะคะ หรือว่าอุ่นก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รอเตาเดือดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าแป๊บเดียวก็เดือดแล้วนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกทันใจจริงๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมเตารุ่นนี้นะคะ ไอ เอส สิบแปด บี เอส นั่นเองค่ะ